เรื่องกิเลสเรา
ลดให้มันได้หลายที่สุดน่ะเท่าที่ลดได้
แล้ว ลดกิเลส
เออ
ตอนนี้ พระณรงค์ หลวงพ่อได้ ลดกิเลสในในใจเจ้าของได้ส่ำใดมีความคิดความอ่านจั่งใด
ก็ ก็คือว่าลดกิเลสได้ส่ำใดก็ลดลดได้มันบอกบ่ถูกดอกลดยอมลดกิเลสเพราะว่าเฮาคนเฮาเนี่ยคันคุยกันมันก็มันคือตัวกันเฮาสิรู้ตัวเฮาเอง
อ๋อ
เฮาสิรู้เองเฮาสิลดได้บ่ได้มันก็อยู่ในตัวเฮานี่ในในในความคิดของเฮาหรือหรือความรู้สึกของเฮานี่เฮาลดลด ลดหรือบ่ลดน่ะ คันเฮาบอกไปว่าโอ้ผมลดได้หมดแล้วมันก็คือตัวกันมันคือว่า มันอยู่นำที่ว่าเฮาเฮาลด มันสิสั่งสอนเฮาเป็นเป็นครูโตเฮาของเฮาเอง โตเฮาสอนเฮาเอง
อ๋อหมายถึง
ว่ามันลดได้ส่ำใดเราเออเราไม่เคยมีกิเลสเราเฮาเคยเฮ็ดแล้วนี่
เรา เราเราต้องสอนตัวเองให้ได้แม่นบ่
เออสอนตัวเอง
ผู้อื่นก็อาจจะให้คำแนะนำแต่บ่แม่น
เออ
เฮ็ดได้บ่ได้มันอยู่ตัวเจ้าของแม่นบ่อ๋อก็ได้
นั่นแหละ อยู่นำตัวเจ้าของความดีก็อยู่นำตัวเจ้าของสิหลอกลวงคนก็อยู่นำตัวเจ้าของ
อืม
หลอกผู้อื่นหลอกได้หลอกเจ้าของหลอกบ่ได้เพราะว่าเจ้าของต้องซื่อสัตย์กับตัวเจ้าของ
ครับ
เมื่อตัวเองบ่ซื่อสัตย์กับตัวเองเฮาจะไปไปบอกว่าเฮาเฮาเป็นคนซื่อสัตย์กับคนอื่นมันเป็นไปบ่ได้
ครับ
คันเฮาเฮายังซื่อสัตย์ตัวเองได้เฮาเฮาคันเฮาโกหกตัวเองได้เฮาก็โกหกคนอื่นได้คือเก่า
ครับ
คันเกิดเกิดว่าคันโกหกปุ๊บนี่ คำเว้าออกไปโกหกปั๊บเนี่ย เขาบ่ได้บ่เกิดเป็นคนดีเด้
อืม
ยังเป็นคนบ่ดีอยู่คือเก่า แต่คนเฮาน่ะส่วนมากมันสิเป็นบอกบอกว่าฉันเป็นคนดีนะฉันไม่โกหกนะไปไปไปบอกไปแต่ใจเนี่ยเขาบ่บ่มีคนหูนำ
ครับ อืม
แต่ ตัวเฮาเองคือเพิ่นบอกว่าเราอะรู้ตัวเราเอง
สมมุติว่า ญาติโยมมาวันพระวันหยังเนี่ยประมาณจักห้ารูปสิบห้าจักประมาณสิบ สิบ สิบคนได้บ่มาวันพระ
มาสิบคน
ตอนนี้ก็ส่วนมากจะ อ่าให้ความรู้ กับญาติโยม เรื่องส่วนใหญ่ เรื่องหยังแหน่ในการใช้ชีวิต
ก็
ที่ที่ที่
แล้วแต่เพิ่นเพราะว่าความรู้นี่มันอยู่อยู่อยู่นำการการคนศรัทธาคนอยากอยากมีความรู้ก็ต้องต้องเข้ามาถามคือโยมอยากอยากไขปัญหาว่า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าใดก็ต้องมาถาม บ่แม่นสิให้พระไปบอกว่าเอ้ยโยมหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่านั้นเท่านี้โยมเข้ามาทำบุญคันอยากรู้หยังบางเทื่อที่อาจพารู้โยมถามมาพระตอบได้พระก็ตอบไป คือว่าบ่แม่นบ่แม่นว่าเฮาสิไปบอกว่าเอาโยมมานี่ฉันจะสอนนั่นสอนนี่บ่แม่นต้องให้โยมว่าอยากรู้หยังหรือ อยากรู้หยังพระก็บ่ได้รู้หมดแต่ว่าเพียงแต่ว่า สิ่งที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถึงปัจจุบันนี้เฮารู้หยังแล้วเขามาถามถึงประเด็นที่เฮารู้บ่
อืม
คันเขาถามถึงประเด็นที่เฮารู้เฮาก็ตอบได้ โดยที่บ่ต้องหลอกลวงเขา คือว่าเราบ่ได้ไปหาเงินบ่ได้ไปหาทองกันหาเงินเราบ่ต้องมาอยู่นำผ้าเหลืองให้มันเปื้อนศาสนาดอก
อืม
บ่ได้บอกว่าเออมาทำนั่นทำนี่แล้วเอาเงินมาเอาเงินมา มันเปื้อนศาสนาเราซื่อๆคันสิไปหาเงินไปหาทางนอกเป็นญาติโยมดีกว่าบ่ต้องเอามาเปื้อนผ้าเหลืองเพิ่นดอก
อืม อืม ครับ
ศีลของเพิ่นไอ้ศาสนาของเพิ่นก็อยู่ดีอยู่
ครับ
บอกจังซั่นล่ะ
พระพระณรงค์นี่อายุเท่าใดครับ
อายุสี่สิบแปด
สี่สิบแปดอ๋อก็ ก็หลายเติบอยู่เนาะ
ผ่าน
เป็นคนศรีเกษเนาะครับ
เป็นคนศรีเกษ
แต่นี่อยากคิดว่าจะ สึกยามใดบ่ครับ
บ่ บ่
เป็นหยังครับยังคิดว่าบ่สึก บวชมาโดนปานใดครับ
เพิ่งบวชได้พรรษาเดียว
พรรษาเดียว
มันก็บ่ได้คิดว่าอยากสึกดอกเพราะว่ามันเฮาบ่มีหยังแล้วเฮาก็คือให้เฮาถือว่าสิ่งที่ผ่านมาในในชีวิตเฮาน่ะคือความฝันตอนนี้ก็คือความฝันอยู่
หมายความว่าจั่งใดครับ
คือฝันคือบ่ต้องไปคิดหยังมากมายให้คิดแต่ว่าตอนนี้เฮาเป็นมนุษย์อยู่ตอนนี้เฮาฝันอยู่
อืม
มื้อใดเฮาสิ ตื่นจากฝันเลย ก่อนเฮาสิตื่นจากฝันเฮาสิเฮ็ดหยัง ให้ได้หลายที่สุด ที่เฮารู้เฮารู้อยู่แก่ใจว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วมันไม่สบายใจน่ะคือ
อืม อืม
คือบุญ แล้วก็คือความสุข
อืม
เฮ็ดแล้วมันสบายใจบ่เดือดร้อนกับคนอื่น มันสบาย นั่นคือความสุขของเฮาล่ะคือสวรรค์ของเฮาล่ะ
อืม ทีนี้ ถ้า ความฝันสูงสุด ในการที่มาบวช คือจั่งใดแหน่ในในสายตา
ฝันสูงสุด
ในในความคิดของเจ้าของ
บ่บ่ เอาตามธรรมชาตินะบ่ได้ฝันไปถึงไสคือว่า ต่อเวลามื้อนี้เฮ็ดดีได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้
อืม
คือบ่ได้ฝันว่าฮอดมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นมันบ่แน่นอน
อืม
เฮาบ่ต้องไปฝันไปฮอดมื้ออื่นคือว่าเพิ่นบอกให้เฮาอยู่ในปัจจุบัน
ครับ ครับ
ปัจจุบันคือตอนที่เฮายังลืมตาอยู่
อืม
เฮาอย่าไปฝันว่าเออปีนั้นปีนี้หรือ มื้อนั้นมื้อนี้บ่ต้องไปฝันฝันแค่ว่ามื้อนี้ล่ะเอาตรงนี้ล่ะว่าเฮ็ดดีมื้อนี้เฮ็ดดีได้แค่ใด
ครับ อืม
มื้ออื่นนี่บ่ทันรู้ว่ามันสิไปฮอดบ่คันมื้ออื่นเฮากะว่าโอ้เดี๋ยวพาสิไปเฮ็ดนำมื้ออื่น
ครับ
มื้อคืนนี่หมดลมหายใจมันก็ มันบ่แม่นต้องเอาแค่เป็นมื้อ
ไปแล้ว
บ่ต้องมีความฝันหยังทั้งสิ้น บ่ต้องฝันไปทางหน้าบ่ต้องฝันว่าหรือบ่ต้องคิดไปย้อนหลังเพราะว่ามันเกิดบ่เกิดประโยชน์หยังเลย
ครับ อืม
เอาแค่เมื่อมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังเฮ็ดแล้วมันมีความสุขบ่เฮ็ดแล้วมันดีบ่เฮ็ดให้มัน แล้วมันไปทำลายคนอื่นบ่นะเอาแค่นี้เอาแค่ทำได้
ฉันมื้อหนึ่งจักจักจักเทื่อครับมื้อหนึ่ง
มื้อนึงก็ฉัน
ปกติ
สองชามมาแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น กี่มื้อ
มื้อเดียว
มื้อเดียวยามเช้า
ยามเช้า
บิณฑบาตก็ ชาวบ้านกะอ่าบ้านกระสัง
อ่าก็บิณฑบาต
ก็ไปไป มีจักครอบครัวเอ๊ยมีจักหลังคาเรือน
ก็ ได้ยินเพิ่นว่ามีประมาณเจ็ดสิบหลังคา
อ๋อ ตอนนี้ก็เฮาอยู่กับหลวงพ่อสอง สอง สองรูปเนาะ
สองรูป
ก็ย่างคนละสายหรือสายเดียวกัน
สายเดียวกันก็ไปนำกันเรา
หลวงพ่อก็อยู่ส่ำใดแล้วจ้ะ
อายุแปดสิบสี่มั้ง
เพิ่นย่างได้อยู่บ่
ย่างได้อยู่เราก็ย่างบิณฑบาตทุกมื้อ
ผ่านลุยน้ำไปเนาะ
ก็ลุยน้ำไปอยู่
โอ้ย เป็นตาสง รู้ตนเนาะ
เราก็อยากเห็นน้ำเนาะมันน้ำท่วมมันเป็นจั่งใดเราก็ไปเราก็ลุยน้ำไปคือกัน
<laughs> น้ำท่วมหลายครับ แล้วจะว่าจั่งใดล่ะ ตอนนี้ก็ ก็อยู่สองรูปเนาะ
อยู่สองรูป
ก็ปฏิบัติธรรมก็อยู่ ก็ จะถามจั่งใดล่ะ
ก็บ่ได้อยากได้หยังมากมายดอกโยมมัน ความสุขที่แท้จริงคนดิ้นรนหามันก็ต้องลำบากกันทุกหมดนะที่เอามามาถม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  ถมให้พระหรือถมให้วัดหรือถมให้กิเลสหลายๆมัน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 บ่แม่นเอาคิดว่าเลี้ยงชีวิตเจ้าของให้ดีที่สุด
ก็บ่ต้องอยาก อืม
พระบวชเข้ามาแล้วบ่ได้ต้องการที่ว่าเออฉันจะให้คนมาศรัทธาฉันจะให้คนมาสร้างวัดฉันจะให้คนมาทำนั่นทำนี่ให้ และศีลท่านอยู่ตรงไหนมาก
อืม
เอาแค่ว่าเราก็ปฏิบัติธรรมเรามาลดละกิเลสพระมันจะเป็นยังไงขอให้เรามีที่
คือ อืม
ซุกหัวนอนมีที่จำศีลภาวนา
อืม
ฝนไม่เปียก ให้มียาฉัน
ก็พอ อืม
ให้มีข้าวฉัน ให้มีเครื่องนุ่งห่มก็พอแล้วไม่ต้องแบบว่าโอ้จะมาทำสร้างนั้นสร้างนี้มากมาย
ก็พอใจแล้วแค่นี้ อืม ไม่ต้องการ
ไอ้ที่จะสร้างขึ้นมาน่ะคือพระมันเรียกร้องไม่ได้ไง
อืม
โยมจะสร้างอะไรก็เรื่องของโยมแต่พระจะต้องปฏิบัติให้ดีที่สุดแค่นั้น
ครับ
โยมจะทำให้มันเจริญก็ก็สุดแท้แต่โยม
ครับ
ไอ้ศรัทธาใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
พระไม่ได้ไปเรียกร้องใครเขาจะทำอะไรก็คือในวัดเนี่ยเป็นเป็นพุทธศาสนาด้วยกันหมด
ครับ
ของเราหมดใครเขาศรัทธาเขาก็ทำ
อืม
แต่เราเป็นแค่ผู้มาลดละกิเลสเรามาถือศีลเราต้อง เราก็เอาปฏิบัติศีลของเรานะไม่ต้องไป หลงในกิเลสว่าโอ้ฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่ฉันอยากทำนั่นทำนี่สร้างนั่นสร้างนี่ไม่เอา คือเราเอาแค่ว่าตัวเรายังยังศีลธรรมยังไม่ถึงขนาดไหนแล้วเราจะไปเรียกร้องว่าโอ้ยอยากนั่นไอ้นี่มากมาย
ให้ ถ้าให้ อยู่โดนไปนี่ให้ สมมุติอายุหลาย เจ็ดแปดสิบปีสมมุตินะ ให้ไปเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดอะไรอย่างเนี้ย ไปบ่
บ่อยากรับ
เป็นหยังล่ะครับ
แต่แม้แต่เจ้าอาวาสก็บ่อยากรับ
เพราะว่า
อยากอยู่อยู่ธรรมชาติของเฮาคืออยากอยู่เป็นพระธรรมดาบ่อยากมี
อยู่ซื่อซื่อ ตำแหน่ง
ตำแหน่งหยังเข้ามาเพราะว่าตำแหน่งเข้ามาเนี่ยเฮาก็ต้องเป็นเป็นภาระคือเฮาต้องขนขวายว่าเป็นคือมันเหมือนญาติโยมว่าตื่นเช้าขึ้นมาเฮาต้องล้างหน้าแปรงฟันต้องไปทำงาน มันขนขวาย
อืม อืม
เป็นเจ้าอาวาสหรือเป็นเจ้าคณะเป็นนั่นเป็นนี่มันต้องรับผิดชอบลูกวัดเราก็วัดแต่ละวัดแต่ละวัดมันลำบากเฮาให้เฮาปฏิบัติธรรมให้โตเฮาคนเดียวเนี่ย
อืม
ให้มันไปรอดก่อนให้มันดีก่อน
อืม
ดีกว่า คันแบบว่าให้เป็นเป็นนั่นเป็นนี่มามันมันมันกิเลสมันเข้ามาก็เห็นกันทุกทุกทุกยุคแล้วล่ะ
อืม
กิเลสมันเข้ามีแต่ผู้อยากได้ยศใหญ่ๆขึ้นมามันก็บ่บ่ไหวหรอก คือเฮาเฮาเฮามาปฏิบัติธรรมดีกว่าว่า
<chuckles> อืม
บ่ได้บ่ยึดติดกับยศถาบรรดาศักดิ์นะเอาจังซั่น
อัฐบริขารการประเอ่อใช้ประจำมื้อเนี่ยเอ่ออิหยังขาดแคลนบ่สำหรับเจ้าของหรือกับหลวงพ่อสองคนสองรูป
บ่ขาดเด้อโยม
กระติกน้ำร้อนมีหม้อหุงข้าวไว้สำรองยามน้ำท่วมหรือว่ามีกาฟงกาแฟมีหยังน้ำชงน้ำชาฉันหรือว่า
มีมี
อิหยังอย่างอื่นมีบ่มาม่ามีหยังน้ำท่วมเนี่ยหรือบ่จำเป็น
มาม่าที่เขามาแจกนี่ก็ให้ญาติโยมไป
อ๋อนี่เขาก็ทยอยมาให้เนาะ
ก็คือจังซี่ล่ะเขามาให้พระพระก็ต้องให้โยมไป
ครับ อืม
โยมมาทำบุญกับพระพระก็ต้องรับแล้วพระก็ต้องหาทำบุญคือกัน
ต่อแม่นบ่
พระบ่เก็บสะสม
ครับ
อ่าบ่สะสม
อืม
ต้องทำบุญไปต่อไปเฮาจังสิฮู้ว่าการที่สอนพระธรรมหรือการสอนการทำบุญทำทานมันได้บุญจริงบ่
อืม
คันพระบ่ลองเอง สิไปสอนเขาได้บ่บ่ได้อีกคือเขาพระต้องลองเองก่อนว่าทำบุญแล้วมันได้บุญบ่ จังค่อยไปสอนเขา คันพระดูเอามาให้พระพระกอบโกยไว้ มันยึดติดในในกิเลส
ครับ
ขนขวาย คือสะสมไว้มันบ่แม่นพระที่มามาบวชเพื่อสละกิเลส
สบงจีวรนี่ พอใช้พออยู่บ่
เพราะ มีอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ถวายมาเป็น ตอนนี้ก็มีสองสองทับ
ของครับใช้ใช้หมดบ่หรือว่า
ใส่บ่หมดแต่ว่าที่ที่เพิ่นถวายมาคันมีผู้อยากบวชพระก็
เอาให้
ทานให้ได้
คือบ่จำเป็นต้องไปซื้อไปหาใหม่
บ่ต้องไปซื้อ
เนาะมันเปลืองเงินเนาะ
บ่บ่ต้องไปซื้อเพราะว่าผู้ใดบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาบ่ต้องมาบูชาคือว่าผู้ใดอยากบวชพระสิ ทำบุญไปนำเพื่อน
แม่นอ่า
มีคนมีญาติโยมมาทำบุญนำปั๊บเฮารับไว้แต่ว่าเฮาก็เอาไป ทำบุญต่อ
ให้ผู้ผู้
ทำบุญต่อเพราะว่าเฮาเกินความจำเป็นเฮาเฮาบ่ต้องไปไปสะสม
อืม
คือมีเฮาบ่ต้องไปสะสมสะสมเพื่อหยังเพราะว่าสะสมไปถึงมือเฮาก็เอาไปนำบ่ได้คือเพิ่นสอน
ครับ
คือว่ามี มีคนมาทำบุญมีทำบุญทำทานเฮาก็เก็บไว้เฮาก็รับไว้ แล้วก็ เมื่อเขาต้องการบุญจากเฮา แล้วเฮาสิไปเอาบุญจากไผคันเฮาบ่เฮ็ดต่อไป
อืม
มันบ่แม่นว่าเฮาบวชมาแล้วเฮาสิเป็นตัวบุญเลยมันเป็นไปบ่ได้
คือ อืม
เฮาต้องทำทำต่อไปคือกัน
แม่น
เออ
คือเราบ่ต้องติดยึดเนาะ
เฮาบ่ต้องยึดติดมาอยู่จังซี่ว่าโอ้ฉันต้องฉันมีผ้าใจเยอะแล้วมามาบูชาฉันพันสองพัน สามพันไม่ต้อง คือคันผู้ใดอยากบวชคันมาติดต่อพระเอาให้ พระก็ทำบุญ
ฉัน ไปไปร่วม สังฆกรรมหรือสังฆกิจ กับ อำเภอกับจังหวัดหยังบ่เวลาให้ตด
บ่ได้บ่ได้ไปร่วมจักเทื่อแต่ว่าคันบอกว่าร่วมบ่พระก็บ่อยากร่วมดอกเพราะว่าเฮาเฮาก็ คันเป็นเป็น คันเป็นร่วมน่ะอีหลีน่ะมันมันคือว่าหมายหมายถึงว่าก็เพิ่นก็ ฝึกฝึกพระมาสู่รูปนั่นล่ะแต่ว่าไปร่วมแล้วมันหลายหลายรูปหลายนามหลาย จิตใจ เฮาเฮาคันเฮาอ่านหนังสือหรือเฮาปฏิบัติธรรมที่เพิ่นสอนมาสอนทำความดี
อ่ะสมมุติ
เฮาถึงเฮาบ่ได้ไปร่วมเฮาก็ก็ปฏิบัติความดีมันก็เป็นเป็นทางเดียวกัน ทางที่เพิ่นสอนมาว่าคือทำอะไรก็ได้ขอให้เป็นความดี
อืม
ไม่ รักโลภโกรธหลงไม่เอาเปรียบเอารัดไม่เห็นแก่ตัวไม่นั้นไม่นี่ก็ต้นจุดเดียวกันคือให้สร้างความดี
อืมโอเคบ่แม่นสมมุติว่าเจ้าคณะอำเภอให้ ไป อิหยังจั่งแหน่ไอ้จักหน่อยหรือไปสอบธรรมะหรือไปเป็นกรรมการคุมสอบอิหยังสมมุติซื่อๆนักธรรมตรีโทเอก
คันเพิ่น อ่า คันเพิ่นมอบหมายมามันก็ต้องได้ไปตามตามเฮายังเป็นเป็นมนุษย์อยู่เฮาต้องมีที่เพิ่นมอบหมายมาเพิ่นก็เป็นพระใหญ่เพิ่นก็ต้อง
ไป
มอบหมายมาเฮาก็ต้องทำตามตามเพิ่น
อืมเคยเคยเคยไปร่วมงานจักเทื่อบ่กับอำเภอกับหรือหรือหรือหลวงพ่อไปหรือเจ้าอาวาส
บ่
แกก็ไปบ่ได้เนาะ
ก็ บ่ได้ไปเพิ่นไปแต่เจ้าอาวาสคือว่าไปประชุมจั่งซี้นะ คันเราไปไปสังฆกรรม
เจ้าวัด เจ้าวัดไปแกไปได้อยู่ติ
ไปได้
แกแกแกเข้าใจอยู่เนาะหมายถึงว่าแกอายุหลายน่ะก็ต้องก็
ไปได้เขา เขามารับเราเราก็ไปได้
ก็ก็รู้ตนกับเพิ่นเนาะ
สังฆกรรมสังฆกรรมก็ไปสวดไปหยังก็ไปนำกันนี่
ก็ไปได้อยู่เนาะ
อ่าเขาก็มารับ
ไปงานศพไปหยังก็ไปได้
รับ ไปได้ไปได้
โอเค
ไปได้หมด
เออวัดเฮานี่มี มีเมรุบ่ครับหรือต้องไปเผา
มีมีมีเมรุอยู่
มีเมรุเนาะ
มีเมรุ
มันตอนนี้ ก็
แต่มันบ่มีแต่โบสถ์นั่นล่ะเพราะว่า
แต่ก็ก็ใช้เผาได้อยู่เนาะ
ใช้เผาได้
เผาได้ก็
เมรุก็ยังใหม่อยู่เดะเพิ่นก็แล้ว
เด้
แต่เพิ่น
ชาวบ้านสร้างอยู่ดอก
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสร้างบ้านได้หลายปีแล้วมั้ง เพราะว่าเห็นเมรุยังก็บ่ได้ถึงกับเก่าแรง
อืม ถ้าถ้ากรณีงานศพนี่พระสองรูปนี่ก็พออยู่บ่หรือต้องนำพระ
บ่บ่เพิ่นชาวบ้านเพิ่นมุ่นหมดสู่ตำสู่อันนี้สู่บ้าน
เอามากันนี่
อืม
อ๋อหลายอยู่ติ
มุ่น หลายหลาย
ติ มันจำเป็นต้องหลายบ่หรือเฉพาะ
มันแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นไปม่นเองบ่ได้เกี่ยวกับพระเดะเพิ่นไปม่นเพิ่นอยากได้จักวัดจักวัดจั่งซี้
น้อยๆก็ได้หรือ อ๋อบ่แม่น อ๋อบ่แม่นพระจัดการว่าควรจะเป็น
บ่บ่
อ๋ออันนี้เราจะชาวบ้านเขาจะ
ชาวบ้านเขาจัดการ
ความเชื่อความศรัทธาแล้วแต่เขาอยากทำบุญอืมๆก็เลยเข้าใจเข้าใจครับ
อ่าเขาศรัทธาเขาจะเอาจักวัดจักหยัง อ่า ชาวบ้านเขาจัดการเองหมด
อืมครับวันนี้ก็ได้มาสนทนาธรรม <laughs> กับหลวงพ่อพระมหาเอ้ยพระพระณรงค์
ณรงค์
นำฉายาว่าอย่างครับ
กัลยาณสิริ
กัลยาณสิริ ครับ
อ่า
ครับอยู่วัดกระสัง วัดกระสังเป็นวัดเล็กๆครับอยู่ข้างหลังก็เป็นป่าอ้อยครับน้ำท่วม <laughs> แล้วก็นี่ครับก็มาแวะเยี่ยมเยียนมาพูดคุยสนทนาธรรมเงียบครับ
ก็เงียบดีก็สบายดี
เงียบจริงๆครับไม่เงียบเล่นๆมีกุฏิอยู่มีเจ้าห้องกับกุฏิ
มีกุฏิอยู่สามห้อง
สามห้อง
แล้วข้างล่างหลวงปู่ห้องหนึ่ง
ปู่ข้างหนึ่งแล้วไอ้ตัวนั้นอันที่สองอย่าง
เป็นศาลา
ศาลาไอ้
ศาลาการประเรียนนี่แหละ
การประเรียนเผื่อผู้ใดมาฟังธรรมเผื่อมางานวันพระวันเจ้ามาสวดมนต์มาสวดมนต์บ่ญาติโยมมา
อ่า นั่นแหละ วันพระวันอะไรมา นั่นแหละ ศาลาการประเรียน
แล้วถัดไปก็เป็นไอ้
เป็นศาลาเมรุ
เมรุบ่ ศาลาเมรุพักศพบ่
ศาลาเกี่ยวกับไอ้ พักศพ
แล้วก็มีเมรุเนาะ
อ่า
อ๋อเห็นเมรุยอดเมรุอยู่บน โอเคครับผู้ใดอยากมาทำบุญทำทานหรือว่าอยากมาสงบจิตสงบใจ ก็มานั่งเล่นนะครับเป็นวัดบ้านนอก
มันนอก
ไกลๆ
มันนอกจริง
จริงๆครับน้ำท่วมเนี่ยยังผมผ่าโมไซค์มาเนี่ยครับเนี่ย
ๆนอกจริงๆอะไร
โมไซค์มาเนี่ยครับโอ้ลุยบุงๆก็อยากมาเห็น สภาพ แถวนี้ครับเป็นยังไงเบื้องก็ได้เห็นน้ำท่วม
น้ำในวัดยังน้ำไหลเข้ามาท่วมหมด
น้ำก็ท่วมนี่เพิ่งลดลงไปเนาะ
เพิ่งลด
น้ำมันมันเห็นเออมองนี่มันท่วมหมดบ่
อ่าไหลไปเลยไหล
ท่วมเต็มวัดนะครับ
ผ่านหน้าวัดไปเลยผ่านในวัดนี่แหละ
ครับ ภาวนาวัดตอนนี้ก็เพิ่งแห้งลงสองมือสองวันครับ ครับอ่ะว่างก็มาได้ อ่าฟัง ข้อคิดดีๆจากพระณรงค์
กัลยาณสิริ
กัลยาณสิริครับที่วัดกระสังครับหลวงพ่อเผื่อมีปัญหาอะไรติดต่อได้ไหมครับขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับมีไหม
อ่าศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสองเก้าห้าสองหกหนึ่ง เอ้ย ห้าสองหนึ่งหก
อ่ะเอามาอีกทีครับ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนของตัวเองจำไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อน
เคยคิดจะไป ปักรถ เคยรู้จักหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นที่สายธรรมะสาย
เราไม่รู้จะไปไหนก็ออกมาจากโนนฟ้าร้องเมื่อกี้นี่อยู่ไปอยู่โนนฟ้าร้ององค์เดียว
นนฟ้าลองอยู่ไสครับ
อยู่ตรงที่เขาบอกว่าขุดไอ้นั่นน่ะ ขุดเหล็กไหลกันเนี่ย
มองใดอำเภอหยังจังหวัดหยัง
เพื่อนโนนสูงนี่แหละไอ้โนนฟ้าร้อง
อยู่หม้องใดผมบ่รู้จัก
ไอ้เป็นโนนโนนโบราณน่ะโนนเก่าที่เป็นกรมของกรมศิลป์น่ะ
อยู่อยู่แถวไหนอยู่บ้านไหน
ออกไปนี่ประมาณสองกิโลมั้งสองสามกิโล ในป่า อยู่ทาง ริมมูลใกล้ๆมูล
ทางไปที่น้ำท่วมมันบ่ ที่น้ำท่วมที่
ที่
บ้านกระสังเลี้ยวซ้ายบ่หรือไง หรือไปทางบ้าน
ไปโคกไอ้ทางโคกพระนะ ที่จะก่อนถึงโคกพระ
ขามช่างโคบ่ หรือโนนสันติ
นนสันติแล้วก็เลี้ยวเข้าไปนู่น
โนนสิ
ที่ไปน่ะที่ทางมันไปตามคลอง
อ๋อโคก
ในป่า
ชื่อบ้านโคกพระ
มันมันมันไม่ใช่บ้านโคกพระบ้านขี้เหล็ก
ชื่อบ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็กบ้านนนทอง
บ้านขี้เหล็กบ้านโนนทองท่วมบ่ตอนนี้ท่วมบ่ครับ
ท่วม
ไปบ่ได้เนาะ
ไปไม่ได้มั้งเขาท่วมกันทางนู้นเขาท่วมกันเยอะนี่มันติดริมมูลเลย
บ้าน ครับบ้านขี้เหล็กบ้านจากโนนสันติไปบ่
นั่นแหละ
โอเคอาจจะไป มีโอกาสจะไป
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองเก้าห้าสองหกหนึ่ง
เบอร์โทรครับ ครับ ถ้า มีอะไรติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์นี้ครับพระ พระณรงค์ ครับ <laughs> จำนามสกุลไม่ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ